พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเก็บพริกหยวก มันจะหน่วยใหญ่ๆ ดกกากสาก แต่ว่าหน่วยแมงที่เนาะจังเสียก็ขายบ่ได้บัดนี้เนี่ย
เออ
นี่แหม
บ่บ่ได้ดีกว่านั้นเขายังบ่เอาเลย
เบิ่ง
ดีได้น้อยน่ะ
เบิ่ง
เอาไปหยังขายบ่ได้ คนกินหลายกินให้เลย
เออ ดกคักดกแน่
เอาของดีดี
ไอ้ลูกทอดกระแดงบ่เอาไปขาย
ไปมื้อนี้เก็บมื้อนี้เบิดส่งโคราชมื้อ
ฮะ
ส่งโคราช
อ๋อมื้อนี้เก็บมื้ออื่นก็คนละ หลายบาทนี่ก็หันมื้ออื่น
โคราชเบิด
เก็บเทศปลาพุ่นพร้อม
แม่นเบิดทุกหม่อง
แม่มึง เอาเมื่อวานบ่เก็บติ
ว่าเก็บ มาเฮ็ดงานกินเจ็ดเด็ก
เดี๋ยวเบิดแล้ว
เดี๋ยวเบิดแล้ว
โอ้ใบเว้ย คือจรวดเฮ็ดงานเนาะ
เฮ็ดได้สิงานหลาย บ่แต่แยงทรงอยู่บ่แล้วเป็นเลย
ไปแต่กูนี่แล้วบัดนี้ สบายแต่กูเลยกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน
งานแข่งเวลา
สบายแต่กูกับปลาดวงแล้วเบิ่งทรง
ไปเลยเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เฮ็ดหยัง เอามันมันมัน
เฮ็ดบ่เป็นบ่มีคนพาเฮ็ดบ่แม่นว่าสบาย
อันน้อยคนว่าเฮ็ดเหรออืม แต่มีคนพาเฮ็ดก็เฮ็ดได้
คันมีคนพาเฮ็ดก็บ่ได้อยู่ซื่อคือกันนั่นล่ะ
บ่แล้ว เอามีคนพาเฮ็ดก็นอนเบิ่งซั่นตั่ว
จะพากันเป็นแม่ค้าเนาะสิมาเฮ็ดได้จั่งใด
เฮ็ดก็เฮ็ดได้เดี๋ยวนี้มันบ่ได้เป็นแม่ค้าแล้วบัดนี้เป็นแต่คนนอนวัน แต่ละคนก็นอนแข่งกันโอ๊ย
นอนไปตัว โอ้คนป่วยเนาะ อยู่ดีสบายมันก็อยู่ซื่อบ่เป็นแล้วคน
เออถ้าบ่ ถ้าบ่มีแรงถ้ามันมีแรงก็บ่ได้นอนซื่อๆดอกปานนี้ก็ไปอยู่แก่ใดบุ
นั่นแล้วก็ยังซั่น
อันนี้จักเฮ็ดหยังได้แล้วเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะเฮ็ดผู้เดียวก็เฮ็ดบ่ได้
บ่ได้
เฮ็ดเมื่อยซื่อๆเฮ็ดหีแม่มัน
บ่ได้
เอาเงินมาใช้ดีกว่าเดี๋ยวเอาเงินมาลงทุน
นี่ของมันเคยเฮ็ดตลอดเคยเฮ็ดประจำ
เบิ่งหน่วยใหญ่
ถ้าบ่เคยเฮ็ดมันก็บ่เฮ็ดดอกคน
สบายคือปลาดวงน้องมึงโทรทัศน์เบิดมื้อโทรทัศน์เบิดมื้อโลด หัวอีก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 
มันก็ลำบากมาแล้วแหละ
แต่กี้ลำบากมาหลายแล้วล่ะมันสบายแน่ ลำบากมาโดนแล้วยี่สิบกว่าปีแล้วสามสิบปีแล้ว สี่สิบปีแล้วล่ะ
เจ็ดสิบปีสิมานั่งเฮ็ดงานคือเขา
เอาก็เซาเฮ็ดก็สบายคือข่อยนี่ล่ะเซาเฮ็ดก็สบาย เอาเซาเฮ็ดก็สบายคือข่อยนี่ล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวอ้อยออกอันนี้ก็บ่ได้ละสบายดอกก็สิมางอมแงมงอมแงมที่ป่าอ้อยอีกล่ะ สบายแต่ตอนนี้ล่ะ อีกจักเดือนสองสามเดือนนี่ โอ้ยก็เบาแฮงเจ้าของนี่ไม่เฮ็ดเอง ก็สิจ้างเขามาดึงสายใส่นี่ล่ะบ่เฮ็ดเองดอกโดนแล้ว โดนแล้ว อาทิตย์หนึ่งก็บ่แล้ว บ่ไปดอกดินเฮามันบ่ดี
โอ้แถวบ้านเรื่องต่อบ้าน
โอ้เห็นแล่นนำถนนเยอะแยะ
บ้านโคกสอบ
เออเห็นเขาแล่นนำถนนนั่นเป็นฝูงอยู่หั่นแล่นนั่นช่วงนั้นโอ้ยหลายโพด
เออเขา เขาหารับจ้างปั๊มน้ำใส่อ้อยตัว
อืม
มีแต่เศรษฐีล่ะจ้างเขาได้เป็นละแสนปีละเป็นแสนพวกยายเท่านั้นน่ะ
เจ้าของ อืม ปีละเป็นล้านเด้
พวกยายอูน่ะนะได้ปีละเป็นแสนผู้รับจ้างน่ะ
อืม
จ้างกันซ้ำห้องเจ้าข่อยกับพ่อจ้างดอกสาวมีแต่เฒ่าแก่รายใหญ่
เจ้าละเจ้าละหมื่นเจ้าละแปดพันเก้าพันเขา
มีแต่เฒ่าแก่รายใหญ่ดอกจ้างแล้วว่านั่นน่ะ
อืม
เขาไม่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
พวกกันคือเฮาเจ้าข่อยก็เฮ็ดเองหมดนั่นแหละ
อืม
เราว่ามีแต่เฒ่าแก่
เขาไปวางสายน้ำสายหยังให้แล้วก็ปั๊มน้ำเพื่ออ้อยปลูกอ้อยบ่ตายแล้วก็
อืม
มีแต่เฒ่าแก่ดอกจ้างอะนะจำเฮาสิไปจ้างได้ติ
ส่วนมากมีแต่อ้อยนั่นหรอวะ
แล้วน้องไปจ้างเลย
มีแต่อ้อยปลูกไหม
เงินก็ขาดถุงมันตัว
ไรหนึ่งบ่เป็นหน่วยบาท
อืม
อ้อยปลูกไหมเขาเริ่ม
เฮ็ดเที่ยหนึ่งอยู่ได้เดือนหนึ่งซั่น ใส่เที่ยหนึ่งอยู่ได้เดือนหนึ่ง
ได้ดีเป็นพวกรับจ้างนี่
อืม มันเนี่ย
รับจ้างละ
วางสายแล้วก็ปั๊มน้ำเบื้องน้ำให้เขาก็ปั๊มด้วยพุทธนึงคือแบบนี้
เป็นเงินเขาก็ได้
เพราะว่าไรละพันเลยแต่ว่ามันมันอยู่ได้เดือนหนึ่ง
ไปละพันสองอะไรนั่นล่ะ
อยู่ได้เดือนหนึ่งว่าซั่น
อันนี้เก็บละตีคอยเก็บมาละตีนี่
ก็มึงมาเก็บมาหอนนั่นตัว
แม่นบ่
มึงเก็บหอนหันละ
คือจังบ่มี คือสิเก็บมาแล้ว
คือบ่ลิดถิ่ม คือบ่กิดถิ่มแบบนี้
เก็บมาแล้ว โอ้แห้งดีเนาะป้าปิด
ได้แห้งเบิดแล้วมันดูดอาหาร
ฮะ
แห้งมาดีคักว่าเหยียบจนบ่มีว่าสิมุก
ก็บ่ได้ให้หวานดิ บ่ได้ให้หวานดิมันของมันดูดกิน
ยังว่าเหยียบ แห้งดีเถอะเนาะ
ของมันดูดกินน้ำ
จังว่ามันคือสิกินหลายกว่าว่ามันเป็นมันคือแห้งคักแท้
กินก็เขามีหากฝอยแล้วก็กินน้ำเบิด
อีหยังกิน พริกอะ
แล้วเบิ่งป้าอ้อยเรื่องไงเปียกๆเจ้าว่า
ป้าอ้อยแห้งวัดนี่หยังตัวนี้
เราเลี้ยงมันบักพริกกับไว้ให้น้ำเรื่อยอยู่มันคือแห้งคักแห้งแน่แต่ตะนองคือสิ
แล้วเบิ่งป้าอ้อยเปียงนั่นบ่
มันคือสิกินหลายคักแท้
ฝนเช้าตกหน่อยเดี๋ยวจังหน่อยก้นบ่เข้าซั่น
มันสิบ่ตายแรงจัง
ตายก็บ่งึดเลย
เป็นบางหม่อง
มันสิตัดแล้วเนาะที่เพิ่นสนใจมันหยัง
ตาย เดือนใดบุเขาจะได้ตัดเนาะ
เห็นไหนก็ปล่อยมันโลด
เอ้บ่ ใบพันแล้วก็ถือว่าดินแห้งแล้ว
วันที่หกเขาสิเปิดหกธันวา
โอ้ อ๋อใกล้แล้วตัวนี้ รถเขาแล่นต่อคอกหลายแล้วน้ำถนนบึนบันบึนบันอยู่พวกต่อคอก
เขาก็เริ่มซ่อมรถแล้ววัน
เขาก็ซ่อมรถตัว
เออพวกต่อคอก
เขาก็เริ่ม
พวกต่อคอกเป็นแถวเหรอ
เขาก็เริ่มบูรณะรถเขาตัวบัด
ก็หาเงินหาคำซ่อมรถทันตัวบัดนี้
อืม ต่อคอกแล่นถนนเป็นแถวแล้วเดี๋ยวนี้
เขาก็เริ่ม
ไปยืมมาซ่อมขึ้นน้อยแล้วจังให้
ก็ตอนนั้นตัว
โอ้ยก็เท่านั้นแหละเนาะ จะคิดว่าสิมีทุกคนเด้อเงินเนี่ยมันใส่มาหมดแล้วปีทั้งปี
ปีทั้งปีเฮ็ดอ้อยทีเดียวใส่ปีทั้งปีเนาะ
อืม
เสียใส่มายัง
อันเซ็นก็เด้อโอ้ยเดี๋ยวข่อยเซ็นน้อยข่อยเดี๋ยวมาให้
ข่อยใจครึ่งหนึ่งเตะ
ค่าซ่อมรถใจไว้จักครึ่งนึง
อืมเขาค่ายค่าอะไรนี่เตี้ย
อืมค่าเจ้าอะไรไม่ข่อยเนี่ย
ค่าแห้งเอาไว้ก่อน
ก็จังซั่นล่ะ
ค่าแห้งเอาไว้ก่อน
ก็จังจีจังวะ
เสียหลายหน่อยหลายไงหลายคันเลยจังซั่น
พวกหลายคันนี่ก็คัก
จ่ายค่าแรงจ่ายค่าอะไรไปก่อนแล้วก็หลังจากนั้น
เดี๋ยวว่าที่มีเงินก็ไปก็ได้เฮ็ด กินทุกมื้อเนาะ
เฮ็ดรอลมรอตายไป
พวกร้านซ่อมกับอาศัยกินน้ำพวกมือคือกัน
ตื่นขึ้นมื้อใดก็เป็นอันว่าซื้อมื้อละจักเท่าใดจักสิบ เงินน่ะ
ไม่ขอด
มันสิไปทนไปทานอย่างเงินนี่
ฮะ
ปลูกอยู่ดอกสิปลูกแต่บ่ปลูก
มัน ยางมานี่บ่เห็นคนเก็บได้ คนเก็บหมอมอยู่ใต้ต้นบักพริก
อันนี้บ่ปลูกอีก
แต่ว่าได้ดีอีหลีเด้ มันได้หลาย
มาอย่างก็ว่าได้ดี
ว่าน้อยว่ามันดกคักดกแน่เด้ต้นละสองร้อยหน่วยพุ่นติ
ปลูกนี่แม่นเลย
งองงองงออยู่
แต่ว่าดีเก็บง่ายก็อันบักพริกแดงเด้
อ่ะ มันก็ดีกว่าพริกแดงเลยล่ะ
แม่นอยู่
เออ
แต่ว่าให้มันสูงกว่านี้ใครแน่เว้ย
มันบ่สูงแหละเบิ่งมันเป็นหยังค่อยเตี้ย
มันเป็นพันธุ์อันนี้ที่
ไผนอเว้าหมอนั่นของข่อยท่วมหัวบ่เด้ว่าซั่นว่า
มันก็ใครเนี่ยอันนี้สามสิบอันนั้นอันนั้นก็สามสิบสี่สิบอันนี้เก็บแป๊บเดียวก็ได้โลหนึ่งไหม
พวกพ่อแม่ปลูกคนก็บ่ตามพันธุ์นี่ดอกแต่ว่า
อันนี้
มันอยู่กับพันธุ์มันนี่เด้
อันนี้เก็บแป๊บเดียวก็ได้โลหนึ่งเลย
นี่เดี๋ยวมาว่าไงก็สิเต็มคู่แล้วนี่เจ็ดโลเนี่ย
จังหวะ
เนี่ยคู่นี่เจ็ดโล